เอาล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม Attack on Titan 2 นะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำเสียงหล่อทำไมนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ อันดับแรกที่เราควรจะทำตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ กดเริ่มเกมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็กดเริ่มเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน เราจะมาดูพร้อมกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรในเกมนี้นะครับ ทุกคนอันนี้ผมเพิ่งโหลดมานะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วผมก็ไม่รู้นะครับแล้วผมจะพากนรกไปเลยแล้วกัน จะพากนรกเลยแล้วกัน นะครับ ผมจะพากนรก
おい、貸せ。
เฮ้ยเอามานี่น่า ไงการพากนรกผม จะพากให้ดูทุกคนของจริงอ่ะ
目標とは接触したはずだが、
พวกเด็กๆนั้น
やけに静かだな。
เดินเล่นกันไปมั่วซั่ว ซึ่ง เราก็จดอะไรไม่รู้
もう少し接近するぞ。
เอาละ ได้เวลาไปกันแล้วไปกันเถอะ ทุกคนอันนี้ผมพากมั่วจริงๆนะก็อย่าว่ากันแล้วกัน ผมจะพากมั่วให้ดูไม่ใช่ฟัง
装備の確認は怠るなよ。
นายไปทางนั้นแล้วกันนะฉันจะไปทางนี้ หรือเปล่าวะ อ๋อมันบอกให้ปิดบังให้เราปิดบังหน้าตาไว้ให้ดีๆนะครับ โอ้โหดูดิหน่วยสำรวจมากันเต็มเลย อุ้ย อะไรกันครับเนี่ยอย่าบอกนะว่า นี่มันเป็นไททันในภาคแรกนะครับที่เอเลนเราได้แปลงร่างไปสู้กับเจ้าตัวนี้นะครับซึ่ง ตัวที่แปลงเป็นไททันนี่ก็ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้นะผมไม่ได้ดูนานแล้ว อ้าวแล้ว เราก็สลบไปแล้วนะครับตอนนี้เราสลบแล้ว อ้าวยังไม่ทำอะไรเลย ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ นี่มันอะไรกันเนี่ยเราสลบไปได้ยังไงกัน โอ้โหดาบคมชัดมากดาบแบบคมชัดมากเวอร์ ตอนนี้สภาพเมืองเราดูไม่ได้นะครับผู้คนพากัน นอนล้มตายกันหมดแล้ว เฮ้ย เป็นไงบ้าง อันนี้ชื่ออามินหรือเปล่านะเขาน่าจะชื่ออามินนะจำไม่ได้ เมื่อกี้นี่มันไททันหญิงหรือเปล่านะ
装置は壊れてね
ใช่แล้วล่ะเราต้องรีบไปจัดการมันแล้วเดี๋ยวไปเร็ว
あいつを捕らえる最後のチャンスだ。
เราจะปล่อยมันไปแบบนี้ไม่ได้ รีบไปเร็ว โน่ เป็นไงผมอ่านภาษาญี่ปุ่นออกด้วยเหรอทุกคนเอาละได้เวลาของเราแล้วนะครับอ๋อได้ไงมันอยู่นั่นไง
立体機動で
เอาละตามฉันมา
女型の巨人に接近しよう。
ได้เลยอามินเราจะตามนายไปทุกที่ เรา ทุกคนอันดับแรกนะครับเราก็คือ ต้องหัดเล่นก่อนนะเมื่อกี้ผมก็กดมั่วนะผมกดคลิกซ้ายมันก็ไปเองนะแต่ผมยังไม่รู้ว่ากดคลิกขวานั้นมันมีอะไร อันนี้มันเป็นกับดัก โอ้ไม่นะ เอาละทุกคนตอนนี้เราจับมันได้แล้วนะครับ แต่มันก็หลุดอยู่ดีแหละเนาะก็ตาม step อะนะเห็นปะ ก็ตาม step อะนะทุกคน โถ่มันไปได้ยังไงวะน่ะ สาเราจับมันไว้แล้วเชียว
絶対に。
มิกาซาบอกว่า รีบตามมันไปเร็ว <laughs> เอาโอ้มั่วแล้วกดมั่วแล้ว ไอเดียผมหัวเราะแบบพอตัวผมเองมันพากมั่วนะ เอาทุกคนนี่ไงมันมี ทางขวามันมีคำแนะนำอยู่นะครับทุกคน อย่าให้มันหนีไปได้เด็ดขาด
もうすぐ女型が壁に近づく。
อะไรมิกาซาพูดว่าอะไร
今度こそ仕留める。
เราต้องจับมันมาให้ได้มิกาซาบอกนะครับ อันนี้ดำน้ำล้วนนะครับทุกคน ทำไมมันต้องเอามือปิดข้างหลังวะ แบบผมไม่ค่อยผม ว่าท่าแบบนี้มันตลกมากอ่ะ แต่ว่ามันก็ปิดไว้ไม่ให้ฟันข้างหลังมันนะครับแล้วเราทำอะไรเนี่ย
絶対に逃がすもんか。
มันจะให้เราทำอะไรอ่ะ
必ずここで捕獲する。
หรือว่ามันจะให้เรา
着をつける。
ฟันที่ไททัน
必ず。
มาเลยเชื่อโอ้ คนแม่งเล่นโคตรยากเลยชิบหาย โอ้โหมันกรีดว่ะทุกคนมันกรีดร้องว่ะ นี่หนีไปอีกแล้วทุกคนโอ้
体力が残ってやがるのか。
เฮ้ยมันหนีไปได้ยังไงกัน
どうしろってんだよ。
เราอย่าให้มันหนีไปเด็ดขาด
きっと女型の巨人も疲弊してるはずだ。
อามินบอกว่าใช่แล้ว
体勢を立て直して
เราจะให้มันหนีไปแบบนี้ไม่ได้เราต้องตามมันไป
一斉に攻撃を仕掛けよう。
จัดการมัน มาแล้ว ตอนนี้แหละ จัดการมันเลย นี่ไงโดนฟันไปหนึ่งเฉาะนะครับคอขาดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ นี่ไงตัวเอกมาแล้ว จะสลบอีกไหมเนี่ยตัวเอกกูเนี่ย ทุกคนผมตัวนี้คือตัวนี้มันไม่น่าจะใช่เอเลนนะ น่าจะเป็นตัวที่แบบแยกออกมาจากเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับเป็นตัวที่ เราเล่นเองนะครับ โอเคครับโดนตบแต่ว่าฟันออกฟันมาได้นะครับ ฟันกลางโอ้โหแล้ว มันปิดท้ายทอยไว้ไม่ให้เราฟันนะครับเฮ้ยหรือว่า เราจะเป็นหัวหน้ารีวาย หรือว่าเราจะเป็นหัวหน้ารีวาย นี่ครับมาแล้วโอ้โห มันต้องเป็นเอเลนแน่ๆครับทุกคน ยังไงก็ต้องเป็นเอเลนนะครับ ช็อตนี้ ถึงกับเหลือกตามอง มิกาสะ
エレン。
เอเลนา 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 มาแล้วโอ้โหอ้าวกูปวดขี้ ผมว่าเมื่อกี้เอเลนน่าจะปวดขี้นะครับก็เลยเบ่งมาแต่ไกลเลยนะ นี่ไงนี่ไง เบ่งออกแล้ว อันนี้คือเบ่งออกแล้วนะทุกคน ก็อ้าว มาเขียนหนังสือ
ここに一冊の日誌がある。
ก็ เป็นไททันตัวแรกที่ขึ้นมาในเมืองและ
ある兵士が残したというこの調査日誌は、
มัน ทำอะไรก็ไม่รู้
多くの人の手を渡り歩いてきた。
แล้วขอข้ามเลยแล้วกันเพราะว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ข้ามเลยแล้วกัน <laughs> แปลไม่ออก
その日、
ตอนนั้น
人類は思い出した。
มันเป็นช่วงเวลาที่ น่ากลัวมาก ทุกคน มองไปที่บนฟ้า
奴らに支配されていた恐怖を。
มีมืออันใหญ่ ที่ปีนขึ้นมากำแพง
鳥かごの中に囚われていた
ทุกคนต่างพากันตกใจ
屈辱を。
<gasps> นี่มัน ไททัน
巨人だ。
ไททัน ตับเข้ามาที่กำแพง บุ้มแตกสลายเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหตกใจ นี่มันอะไรกัน
穴を開けられた。
นี่มันตัวอะไร ภาคนรกเราก็น่าจะเป็นไปได้สวยนะครับภาคนรกเรา แล้วใครชนเด็กวะเนี่ย
無事でよかったわ。
เฮ้ยนี่เป็นไงบ้างลูก
怪我はないか。早く避難しよう。
เร็วๆเร็วๆรีบไปลูกเร็วเร็วเร็ว ไม่ทันแล้วมีหินมา ไม่นะ โอ้ไม่นะ เราโดนหินทับ
おい、立てるか。
เฮ้ยเป็นไงบ้างอ๋อนี่คือเราเป็นเอเลนนะทุกคนเราน่าจะเป็นเอเลนผมว่า ข้ามดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็น
100年の平和は
เนื้อเรื่องที่ อยู่ในอนิเมะเลยนะครับทุกคนใครที่ดูอนิเมะแล้วก็น่าจะดูก็น่าจะรู้แล้วก็มันจะทำให้น่าเบื่อครับผมไม่อยากให้ทุกคนน่าเบื่อนะ คือมันจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกกูพากไม่ออกนะครับกูอ่านไม่ออกกูเลยน่าเบื่อ ก็ขออภัยในคำหยาบนะครับทุกคน
おい、貴様。
เฮ้ยแกนะ
貴様は何者だ。
แกชื่ออะไร
出身アルミン・アルレルトです。
ชื่ออามีนครับ
バカみてえな名前だな。
เอาเหรอดีมาก
祖父がつけてくれました。
ผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับ
貴様は何しにここに来た。
แก
人類の勝利の役に立つためです。
それは素晴らしいな。貴様は
ดีมากแกต้องตั้งใจ
3列目、後ろを向け。
หันไปทางนู้น
貴様は何者だ。
เฮ้ยแกนะ
トロスト区出身、ジャン・キルシュタインです。
ชิโซโรสกิครับ
貴様は何のためにここに来た。
แกมาที่นี่ทำไม
憲兵団に入って内地で暮らすためです。
โอ้
そうか。
เอาละครับการพากย์มั่วของเราก็ควรพอแค่นี้ดีกว่านะครับก่อนที่มันจะสายเกินไป อ้าวนี่สงสัยเป็นการเลือกตัวละครนะครับก็ เอาเป็นผู้ชาย เฮ้ยทำไมไม่มีใครหล่อเท่เลยวะ เอ้ยนี่มันเหมือนลิงเลยอ่ะไอ้นี่ไม่ได้บูลลี่นะทุกคนนี่ผมพูดจริงด้วย ผมพูดจริงด้วยเอาเป็นแบบ ตัวที่มันแบบผอมสูงเหมือนหัวหน้ารีวายอ่ะผมจะเป็นหัวหน้ารีวายอ่ะ นี่มันเตี้ยเกินนะอันนี้ก็ไม่ได้บูลลี่นะครับมันก็พูดจริงเอานี่แหละ อะไรเนี่ย เฮ้ยไป อันนี้คือชื่อหรือเปล่าชื่อ ก็ตรง นามสกุลก็ ตรงตรงตรง ตรงตรง อ้าวก็ตั้งเสร็จแล้วอ่ะ เอ้ยก็อ๋อมีนามสกุลด้วยตรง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  ตรงโต โอเคชื่อนี้ ตรงตู Escape ออกได้หรือเปล่า โอเคครับ ตั้งชื่อตรงตู อันนี้คือไม่เกี่ยวกับนายกเลยนะครับอันนี้เป็นชื่ออาผมเอง
そうか、お前もバカみてえな名前だな。
ชื่อลุงผมเองนะครับ ต่อไป
ほう、
โอ้โห
せいぜい頑張る。
เก่งดีนี่หว่า
ただし、
แต่ว่า
貴様の死体がわかるように目印をつけておけ。
ไอ้โหลนเองพูดอะไรเนี่ย เองพูดอะไรของเองไอ้โหลน
第104期訓練兵団、
หมายเลข 104
よく聞いておけ。
ตามเข้ามา
今の貴様らは、そんな貴様らに今日は立体機動装出来の悪いやつ。
โอ้ทุกคนผมเริ่มจะดำน้ำไปไม่เป็นแล้วมันชักจะแบบ เฮ้ย ให้ที่แปลว่าครับ เอาละเราได้เวลาวิ่งไปแล้ว ต้องวิ่งไปเอาธงใช่ปะ โอเค หมา
まずは立体機動術の基本、
อู้โดดได้ด้วยแต่ว่ามันบินไม่ได้ทุกคน
移動からだ。立体機動装置で
คือเรายังบินไม่ได้นะครับตอนนี้
目標地点まで移動しろ。
หัวหน้าโลนบอกว่าอะไรก็ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ไม่อ่านไม่ได้อ่าน อ่านไม่ทัน อ่านทันก็มั่วอยู่ดีอะ เอ้า กดผิด ใครยิงอะไรครับหน้า ชึบ ชึบ มันจะถึงแล้วอีก30 เมตรเอ้า ไปไกลเรื่อยเลยอะ มันต้องอ้อมไหมเหรอวะทุกคนมันไกลมากเลยนะ อ๋อนี่มันบินได้แล้ว โอ้โหจะให้โดดอย่างเดียวก็ว่าอยู่
遅い。何をちんたらしている。
มันบินได้อยู่นะทุกคนผมโง่เองทุกคนผมโง่โดดเองอะ มาแล้วครับจะเป็นหน่วยสำรวจ
難しそうだけど、みんな一緒に頑張ろうな。
ทุกคนพยายามเข้านะ
開拓地域なんてごめんだからね。
นายก็เหมือนกันนะ
イーナ・カロライナ、何をしている。
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดที่ไปได้แล้ว
そんなざまでは家畜以下だぞ。トーマス・ワグナー、
แกต้องผ่านให้ได้นะ
できないが貴様だけ歩いて移動するか。
แกอย่ามัวแต่พูดแบบนี้
必ずやり遂げます。
รับทราบแล้วค่ะ
移動は貴様が1位だ。
เอาละครับผ่านภารกิจได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน
これで立派なおとりになれるぞ。次は巨人を模した目標を相手に
ต่อไป วันที่ท้ายทอยของไททัน
戦闘の基本を学んでもらう。
เดี๋ยวเราขอดูก่อนนะคุณ ผมเล่นไม่เป็นอะ อ๋อเราสามารถกดอันนี้เหรอ กดอันนี้เพื่อเลือกเป้าหมายหรือเปล่า
まずは小さい巨人からやってもらうぞ。巨人の弱点部位は理解しているな。
ไปไหนโอ้ไปไหนอะ
そこに狙いを定めて確実に攻撃を当てろ。
เอาละเราจะ ฟัน คุ้ม โอ้โหเล่นยากจังวะ เฮ้ยผม ขอดูใหม่ดิ อ๋อกดชิปเพื่อล็อก มาเลย ย่อ แตกหนึ่งทุกคนฟันไม่โดนท้ายทอยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเพื่อน โดนแน่ๆดอกนี้
一度くらいは誰にでもできる。
นี่ขาดแตกหนึ่งครับทุกคน
もう一度攻撃してみろ。
実技は苦手だけど
ฟันไปที่ท้ายทอย
なんとかしないと。
ย่อไม่โดน
訓練なのに緊張してきた。
ต่ำไปทุกคน โดนแน่ๆดอกนี้ โอ้ไม่โดน ออกมาแล้วฟัน จืด เรียบร้อยนะครับทุกคน ไปตัวนี้ต่อ
貴様は次の訓練に進め。
มาแล้วล็อกแล้วจังหวะนี้ล็อกเป้าแล้วฟันโอ้
他の者はそのまま攻撃訓練を続けろ。
ไม่ได้ว่ะเล่นยากจังเล่นยากมากทุกคน ผมอยากจะบอกเลยว่าจากใจจริงของผมนะครับว่ามันเล่นยากจริงๆนะครับ
先に行かれちまった。
やっぱり
อยากไปเลย
僕には向いてないのか。
ว่าแล้วเชียวนี่มันยากจริงๆนะ ใช่แล้วอาเมน อาเมนอาเมน <laughs> อาเมนนั่นศาสนา อันนี้ผมพูดผิดนะครับทุกคน นั่นแหละลงไป ลงไปอีก เอา ปึ๊ด ฟันตัวนี้ดิ คลิกขวาย้ำๆแล้วก็ฟันไปที่ท้ายทอย ใบมีดเรายังไม่หักเรายังสู้ได้ ขวดสองครั้งฟันเรียบร้อยครับทุกคนแตกไปอีกหนึ่ง ล็อกเป้าแล้วก็ฟัน ย่า ตัวนู้นต่อเลยครับ ล็อกเป้าแล้ว จังหวะนี้ เอ้าไม่ได้ ฟันเฮ้ย ติดอะไรเรา ขวดสองครั้งแล้วฟัน
何をしている。早く移動して次の訓練に取り掛かれ。
เหลือสองตัว เราเองเพื่อนๆ เราเองโอ้โหขาดสองเลย ไปเร็ว ได้เวลาแล้วสินะ เอาทำไมบินไม่ได้เอาที่เกาะทุกคน มีตัวใหญ่อีกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ตัวใหญ่โดนกำจัดไป
次は大型の巨人だ。
โอ้โหยังไม่โดนกำจัดนะครับทุกคน
巨人によっては
เอาแล้วตัวเราวิ่งเข้าเขาภูเขาแล้วก็หายไปแล้ว
攻撃すべき部位が複数ある。確実に狙え。
เราต้องเริ่มจากฟันขาเลยก็ฟันท้ายทอยมันก่อนนะคนที่โรดบอกแบบนี้นะครับ ล็อกเป้าแล้วเราฟันท้ายทอยก่อนเลย แล้วก็ล็อกขาต่อ ล็อกขาต่อ แล้วก็ขึ้นไปล็อกท้ายทอยแล้วก็ฟันต่อ หมา ชึง เฮ้ยไม่โดน ขึ้นไปอีกก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน มันไม่เกิดใจแล้วมึงจะไปไหนเนี่ย เราเอาตัวสักตัวก่อนสักตัวก่อนสักตัวก่อน ตัวนี้ก็ได้ฟันขาไป แล้วก็ ฟันขาไม่กันเอาฟันขา มันไม่ถึงอ่ะทุกคน เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ หมาดิ ฟันฟัน ฟันขา ฟันท้ายทอยก่อนละกัน คือมันฟันขาไม่ได้วะ เฮ้ยมันยากนะเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยดูดิ ผมจะเป็นบ้าตายกับไอการล็อกเป้าแบบนี้ โอเคโอเค โอเคเราเปลี่ยนเป้าหมายฟันไปที่ท้ายทอย ไม่ใช่วะ ฟันข้างล่าง อ๋อมันมีฝึกสอนอยู่นี่หว่า กดคลิกขวาลูกศร ขวาอีกย้ำอีก เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิก็ทำอยู่เนี่ยก็ทำอยู่เนี่ยก็ทำอยู่เนี่ยทำอยู่เนี่ย มันเป็นยังไงตัวนี้มันเป็นยังไง เอาต้องอันนี้ก่อน ขวาไป
今のはどうせまぐれだろう。もう一回攻撃してみろ。
ขาดไปเรียบร้อยครับ คอต่อ ขาดไปครับเรียบร้อยครับ คลิป ล็อกเป้าแล้วคลิกขวา spacebar คลิกขวาอีกเพิ่มความเร็ว โอเคไม่ขาด spacebar คลิกขวาอีกโอ้โห โหดมาก
面倒な訓練だな。サボっちまうか。
คลิกขวาอีกทีนึง spacebar แล้ว
おい、
คลิกขวาอีกโอ้โห
さっさと次の訓練地点へ向かえ。
ตัวนู้นต่อเลยครับทุกคน spacebar แล้วก็คลิกขวาอีก
やっと終わったか。
คอขาด
クリスタ、少し休んでから行こうぜ。
โอ้โหผมเริ่มเล่นเป็นละ มันมากทุกคนผมบอกเลย
そんなこと言わないで頑張ろうよ。
พยายามเข้านะทุกคน
あなたを見習わないとね。
ตัวนี้ไงที่มันแปลงเป็นไททันน่ะหรือเปล่า
これより本日最後の訓練を開始する。
ที่แปลงเป็นไททันหญิง
これから周囲に多数の目標が出現する。迅速に索敵し
พี่โดนบอกว่าอะไรเนี่ย พี่โดนบอกว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคน
撃破せよ。
เฮ้ยลงสนามจริงว่ะ
それでは始め。
俺が先に目標を見つけたら横取りすんじゃねえぞ。
ฟึบอันนี้มันตัวเล็กนี่ว่ะ
意外とぬるいことを言いますね。
นี่มันไททันตัวเล็กนี่ทุกคน
獲物を奪うのに作法が必要ですか？
ตัวเล็กเราก็เอาแล้วก็ไปต่อเลย
そうだ、取られるお前が悪い。
นี่ มันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ นี่มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะเราเล่นตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่มีข้างล่างด้วยนี่หว่า เราล็อกข้างล่างไม่ได้อะทุกคน ทำไมกันนะ ทำไมมันถึงล็อกข้างล่างไม่ได้กันนะ เฮ้ยตัวข้างบนมันก็ตายนี่หว่า ไปบาไป โอ้โห มาแล้วโอ้โหไม่ขาด เอาใหม่ทุกคน เรียบร้อยครับหัวขาดตัวนี้ต่อเลย โอเคครับ ไปบาไปแล้วควันสุดแรง ว่าทุกคน เรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง
なんかこういうのって燃えますよね。
อะไรกันเนี่ยสนุกมากเลย
まるで狩りみたいです。たとえ訓練、
มันสนุกมากเลยเหรอฮะ
エレンを一人にはできない。
เอเดนนายจะไปไหนนะนายต้องพยายามเข้านะ
訓練だからって手は抜くなよ。それが兵士としての責任ってやつだ。
พี่ไลเนอร์ของเราพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้
おいおい、なんだよその立体機動は。少しは俺を見習ったらどうだ。
ไม่รู้ว่าชื่อไลเนอร์หรือเปล่านะทุกคน
中間成績を発表するぞ。まだ時間は残っている。
ผมจำสลับกันอะ ตัวเล็ก
総員、
แล้วกันนี
引き続き励め。
่ เวลาจะหมดแล้วนะครับทุกคน3 นาทีนะทุกคน ขาก่อน ขาก่อนแล้วก็ ไปที่ท้ายทอยต่อย่อโอ้ damage 400เลยอะโคตรแรง ส่วนนี้มาครับ พุ่งไปสุดแรงแล้วหมุนโอ้โหผิดจังหวะทุกคน ฟันไปที่ท้ายทอย ฟันไปที่ท้ายทอย ฟันไปโอ้โหอย่างมันนะผมบอกเลย ฟันไปที่ท้ายทอยโอ้โหหมดยัง เหลือเยอะอยู่นะ นี้ก่อน ฟันไปที่น่องขา เหมาท้ายทอยต่อเหมาต่อหรือเปล่าเรียบร้อย ฟันไปท้ายทอย ตัวนี้ก่อนดีกว่าทุกคน เรียบร้อยครับ damage 400เลยนะโอ้โหแรงมาก
ついてくならミカサかライナーか。
ตัวนี้ต่อละกัน คนตั้งเยอะทำไมฆ่ากันไม่ได้เลยฮะ
なんだお前かよ。
เรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จ โอ้โหดูดิ อยู่กันครบหน้าหน่วยสำรวจ
それまで。さて
มีกระโหลน
結果は
มีอามิน
ライナー・ブラウン、
เอเลน
お前が1位だ。
ใช่มันชื่อไลเนอร์แน่นอนทุกคนตัวเนี้ยหัวทอง
さすがだね、ライナー。
สุดยอดมากเลยนะไลเนอร์
これなら成績上位にはいけそうだな。
ฉันก็สุดยอดอยู่แล้วนะทุกคน
これで本日の訓練は終了だ。
เอาละได้เป็นการฝึกต่อไปได้แล้ว
希望する者は引き続き自主訓練を続けろ。
เอาล่ะทุกคนผมว่า สำหรับ เอ้า
大丈夫か？
อันนี้คือ
捕まれ、引っ張り上げる。
น่าจะเป็นเชื้อออกซิเจนหรือเชื้อเพลิงเราหมดนะครับทุกคน เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ จบกันแค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่
無茶させやがって。焦って姿勢を崩したんだ。
ติดตามแล้วก็รับชมกันมาจนจบนะครับก็อันนี้ก็เวลาประมาณ มันน่าจะประมาณ10กว่าหรือ20นาทีแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มันก็นานจนเกินไปนะครับผมกลัวว่าทุกคนจะเบื่อนะครับก็ รอดูต่อ EP 2แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมรักทุกคนนะครับ